ก็คงอีกไม่กี่วันนะครับ น่าจะระเบิด เพราะฉะนั้นมันเลิก sideway เมื่อไหร่มันก็จะระเบิดขึ้น เหมือนอันเนี้ย sideway 3 4เนี่ย พอเลิกปั๊บมันก็ระเบิดขึ้น sideway 3 4เนี่ย3 A B C C เล็กๆเนี่ย พอเลิกมันก็ระเบิดขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ขึ้นมา3เนี่ย A B แล้วลง C แล้วนี่เห็นไหมเนี่ย A B C เป็น C แล้วขึ้นเนี่ย มันก็คือเป็น channel ของมัน A B C D E แล้วก็รอระเบิดอันนี้ ก็เรื่องของหนี้สินไงฮะ อเมริกาเป็นหนี้สินเท่าไหร่ล่ะ37 trillion ใช่ไหม เอาแบงก์ดอลลาร์มาวางเรียงกันเนี่ย สูงถึงพระจันทร์นะฮะเขาไม่มีทางใช้หนี้เลย ทรัมป์เขาเป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่นักการเมือง ถ้าคิดแบบนักธุรกิจนะ ถ้าให้ลุงคิดเนี่ยนะ ทองคำมีต้อง600 700 ตันเกือบ1,000 ตันนะที่ฟอร์ตน็อกซ์ เพราะฉะนั้นลุงคิดว่านะทรัมป์เนี่ยเขาคงเดินหมากอันเนี้ย จะ revalue ทองคำ นะฮะเพื่อเอาเงินจำนวนมหาศาลไปใช้หนี้ แล้วใครที่เดาอันนี้ออกเกมนี้ ก็ดูสิใครซื้อทองคำบนตอนนี้ รัสเซีย จีน เห็นไหมซื้อกันใหญ่เลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นลุงคิดว่าน่าจะใช่ ถ้าเป็นอันนี้จริงๆ ก็อีกไม่นานน่ะ ไม่นานน่ะ ไม่น่าจะถึงเดือนน่ะเขาน่าจะตัดสินใจได้ จุดระเบิดก็น่าจะอยู่แถวเนี้ย แถวนี้ เพราะฉะนั้นทองคำถ้าให้ตอบก็คือว่าตอนนี้ sideway เพื่อรอการตัดสินใจ
ค่ะ
ของอเมริกาว่าจะเอายังไง
วิเคราะห์เจาะลึก 3 สินทรัพย์เดือด ทอง หุ้น ค่าเงิน จะพุ่งหรือจะพัง ในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 กับงานสัมมนาสุดพิเศษ TFEX Station on Ground 2025 ที่จะรวมตัวนักลงทุน นักวิเคราะห์ และผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริงเสียงจริง ที่หอประชุมสังเวียนอินทรวิชัย ชั้น 7 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานนี้เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ ทองคำก่อนค่ะคุณลุงค่ะ ดูจะ sideway มาพักใหญ่ๆเลยนะคะ ทองคำยังเป็นขาขึ้นยังเป็น bullish อยู่ไหมคะคุณลุงคะ
ก็ถ้ามัน sideway มันก็ wave 3 4ก็ตามมาด้วย wave 5คือขึ้นท่าเดียวอะฮะ เพราะฉะนั้นมันเลิก sideway เมื่อไหร่มันก็จะระเบิดขึ้น นะฮะ เหมือนอันเนี้ย sideway 3 4เนี่ย พอเลิกปั๊บมันก็ระเบิดขึ้น sideway 3 4เนี่ย3 A B C C เล็กๆเนี่ย พอเลิกมันก็ระเบิดขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ขึ้นมา 3 เนี่ย A B แล้วลง C ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย A B C เป็น C แล้วขึ้นเนี่ย มันก็คือเป็น channel ของมัน A B C D E แล้วก็รอระเบิดอันนี้ ก็คงอีกไม่กี่วันนะครับ น่าจะระเบิด อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ทำไมมันถึงนิ่ง sideway มา2 เดือนเนี่ย แล้วทำไมอีกไม่นานจะระเบิดเนี่ย
ค่ะ
ก็เรื่องของหนี้สินไงฮะ อเมริกาเป็นหนี้สินเท่าไหร่ล่ะ 37 trillion ใช่ไหม เอาแบงก์ดอลลาร์มาวางเรียงกันเนี่ย สูงถึงพระจันทร์นะฮะ 37 trillion เนี่ย มันเยอะเหลือเกิน เขาไม่มีทางใช้หนี้เลย วิธีเดียวที่ลุงมองออกเนี่ยนะฮะ คือมองว่าทรัมป์เขาเป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่นักการเมือง ถ้าคิดแบบนักธุรกิจนะ ถ้าให้ลุงคิดเนี่ยนะ ทองคำมีตั้ง 600-700 ตันเกือบ1,000 ตันน่ะที่ฟอร์ตน็อกซ์แล้ว value ของมันน่ะอยู่ที่เท่าไหร่ 40 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ในขณะที่ตอนนี้มันเข้าไป 4,000 แล้ว
ค่ะ
เฮ้ย revalue ทองคำสักทีดีไหม ยังไงมันก็ต้องทำสักทีดีไหม แล้วถ้าเดิมเนี่ย มัน value ไว้ที่ 40 จริงๆ 42.2 อะนะเอาที่ 40 ดอลลาร์เนี่ย แล้วของจริงมันเป็น
ค่ะ
4,000 เนี่ย ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย นะมันเอาไอ้มูลค่า paper ไปออกบอนด์ทองคำอะไรก็ตามเรื่องของมันเนี่ย เพราะฉะนั้น revalue ทองคำเนี่ย ไม่ใช่จาก 40 เป็น 4,000 ให้ทันเนี่ย เอาจาก 40 เป็น 400,000 เลยได้ไหม ไม่เห็นจะเป็นไรเนี่ย value มันไม่ได้ขายจริงเนี่ยแบบ value ในกระดาษ
ค่ะ
มีเงินใช้หนี้เลยนะครับ มีเงินพอใช้หนี้เลยนะครับ ไอ้รายละเอียดไปว่ากัน เพราะฉะนั้นลุงคิดว่านะทรัมป์เนี่ยเขาคงเดินหมากอันเนี้ย จะ revalue ทองคำ นะฮะเพื่อเอาเงินจำนวนมหาศาลไปใช้หนี้ ซึ่งตอนนี้เป็นหนี้อยู่120%ของ GDP มันอยู่ในฐานะล้มละลายแล้วอะ ก็ต้องทำอย่างนี้ไปใช้หนี้ แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะ inflation มหาศาลนะ แปลว่าผู้ซึ่งถือดอลลาร์ทุกคนน่ะ ซวยไปจ่ายไป มันก็เหมือนกับอะไรตอนสงครามโลกนะฮะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งใช่ไหมที่เยอรมันแพ้สงครามอ่ะ หนี้สินเท่าไหร่นับไม่ถ้วนนะฮะเขาเรียกไรช์มาร์กใช่ไหมสมัยนั้นนับไม่ถ้วนนะ จะใช้หนี้ทำยังไงก็ง่ายนิดเดียวยกเลิกมาร์กเปลี่ยนเป็นดอยช์มาร์กแทน <laughs> อันนั้นไม่ได้เบี้ยวหนี้ยังมีอยู่เป็นกระดาษแต่จะเอาเท่าไหร่จะพิมพ์ให้ เห็นไหมมันเป็นวิธีนะฮะ วิธี เขาเรียก debt jubilee ใช่ไหมภาษาของเขาคือการอภัยโทษ <laughs> สำหรับคนซึ่งเป็นหนี้สินมหาศาลเนี่ย ผมมองแล้วลุงมองแล้วเห็นว่า หนี้สินอเมริกาเนี่ยมีทางเดียวคือ revalue
ค่ะ
ทองคำ แล้วใครที่เดาอันนี้ออกเกมนี้ ก็ดูสิใครซื้อทองคำบนตอนนี้ รัสเซีย จีน เห็นไหมซื้อกันใหญ่เลย
อืม
เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นลุงคิดว่าน่าจะใช่ ถ้าเป็นอันนี้จริงๆ ก็อีกไม่นานน่ะ ไม่นานน่ะ ไม่น่าจะถึงเดือนน่ะ เขาน่าจะตัดสินใจได้ จุดระเบิดก็น่าจะอยู่แถวเนี้ย แถวเนี้ย นะฮะ แต่ระเบิดเท่าไหร่เราไม่รู้ นะ ตรงนี้ยังไม่มีใครรู้นะฮะ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมัน sideway เนี่ย นะ เป็นการ consolidate sideway ถ้าระเบิดมันจะระเบิดค่อนข้างแรง และจากการทำ revaluation จาก 42 ดอลลาร์ มาเป็น 400 4,000 40,000 400,000 แล้วก็แล้วใจเนี่ย มันจะเป็นขาขึ้นแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่
อืม
นะเพราะฉะนั้นทองคำถ้าให้ตอบก็คือว่าตอนนี้ sideway เพื่อรอการตัดสินใจ
ค่ะ
ของอเมริกาว่าจะเอายังไง กับหนี้สิน 37 trillion และทองคำประมาณเกือบๆ 1,000 ตันที่ฟอร์ตน็อกซ์จะเอายังไง ก็ได้เดาใจกัน แต่ถ้าคิดแบบนักธุรกิจนะลุงมองไม่เห็นทางออกอื่นนะ แล้วเราก็ลุงมองก็แล้วว่าทั้ง รัสเซียและจีนก็คิดเหมือนลุง เขาซื้อทองคำกันใหญ่เลย นะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำนะฮะว่าให้พิจารณาทองคำ จาก long position แถวเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่คือ ที่เราเคยคุยกันคราวที่แล้วนะคะคุณลุงก็นึกถึงอีกแนวคิดนะคะนั่นก็คือเรื่องของBitcoin Strategic Reserve แล้วก็เรื่องของการใช้ Bitcoin เข้ามา back กับ เรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะคะคือถ้ารูปแบบนั้นเนี่ยตกลงแล้วความเป็นไปได้ มันมากน้อยแค่ไหนคะคือในแนวทางไหนที่มันโอกาสจะเป็นไปได้มากกว่าถ้ามองในมุมการเงิน
มันเดายากจังฮะเพราะว่า เขาไม่ใช่นักการเมืองเขาเป็นพ่อค้านักธุรกิจ
ค่ะ
ดู Bitcoin มันลงเนี่ยที่วันปื๊ดมันลงมา10,000 ดอลลาร์เนี่ย เห็นไหมจากการปล่อยข่าวนะฮะ ว่าจะเป็น strategic reserve currency ของประเทศน่ะเมื่อก็ปล่อยข่าวมาใหม่ว่าไม่เอาละไม่ซื้อละ1
ค่ะ
ล้านมันก็ตกพรวดเลยสินะมันตกพรวดมานึกว่าจะลงต่อเฮ้ยซื้อมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นแต่เขาเปลี่ยนคำไปเรื่อยๆนะเพราะจะให้เดาเนี่ยเดายาก
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเดาคำพูดของนักการเมืองไทยอะทำนองเดียวกัน <laughs> ไม่รู้หมายความว่ายังไงแน่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ดูว่าแม้แต่จะบอกว่าจะไม่ซื้อ
ค่ะ
Reserve เป็น Bitcoin มันลงแค่ เท่าไหร่เนี่ย พันหมื่นหมื่นเดียวเองเหลือเนี่ยมันไม่ได้ลงหนักหนาเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลงมาไม่ถึง 5% นะฮะแล้วก็ไม่มีแท่งใหญ่ๆอย่างนี้แล้วนะเพราะฉะนั้น long term เนี่ย Bitcoin เนี่ยลุงยังคง bullish ต่อไป นะฮะ อันนี้เราเห็นเนี่ย sideway ตรงนี้แล้วก็ขึ้น ตรงนี้ถ้ามันลงมา sideway นี้มันก็จะเป็น expanded triangle มันก็น่าจะขึ้นใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ระยะบัญชีระยะยาวเนี่ยนะไม่เปลี่ยนแปลงเลยคิดว่า
ค่ะ
Bitcoin จะขึ้นตามเดิม ส่วนบัญชีระยะสั้นเป็น speculative เล็กๆเนี่ยคิดว่า short term อาจจะลงได้อีกหน่อย นะครับแต่ไม่มากแล้ว นะ อาจจะได้เห็น110,000 111,000 2,000แถวๆเนี้ยนะไม่มากแล้ว
ส่วนทองค่ะ
ก็ยัง ใหญ่ยัง bullish อยู่ครับขอโทษทีครับเชิญ
ค่ะส่วนทองคำที่เป็นอาการ sideway รอระเบิดขึ้นเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะมี downside หรือว่าจะลงแรงๆเกิดขึ้นได้ไหมคะคุณลุงขาถ้ามองจากกราฟ
ถ้า formation ของอย่างเงี้ยนะเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ภาษาของ technical เขาเรียกเป็น pennant คือว่ามันจะมาสองอันน่ะเป็น flag and pennant flag ใน flag flag เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า pennant เนี่ยเป็นธงปลายแหลม ทั้ง flag และ pennant เนี่ยที่มาใน uptrend อย่างเนี้ยมันจะเป็น continuation pattern คือเป็นสัญญาณซึ่งส่อว่ามันจะไปต่อไปอีกในเทรนด์เดิม ไม่ใช่ reversal pattern แต่เป็น continuation เป็นการต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจบเป็นรูปธงสามเหลี่ยมนี้เมื่อไหร่จวนละ มันก็น่าจะ bullish ต่อไป
ค่ะ
จากการที่เราเห็นรูปนี้เนี่ย เป็น flag and pennant ในตำนองในกรณีนี้ก็เป็น pennant คือเป็นธงสามเหลี่ยม นะครับ นั้นถามว่าจะลงได้เท่าไหร่เนี่ยลึกเท่าไหร่นี้ตอบยาก เพราะไม่คิดว่าจะลง นี่บัญชีสองบัญชีเล่นนะฮะไม่คิดว่าจะลงแล้วถ้าเผื่อมันลงจริงล่ะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันลงจริงก็ดูเนี่ยมันแดง พรุ่งนี้ถ้ายังแดงอยู่ก็ขายละพอละยอมแพ้
ค่ะ
ก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ย แล้วแดงตรงนี้เป็นไง ก็มันเขียวจากตรงนี้ก็ขาดทุนเดิมนิดเดียวเห็นนะ เนี่ย sideway มาเนี่ยขาดทุนนิดเดียวตลอดเลย แต่พอได้จับเทรนด์ได้ทีอันสุดท้ายเนี่ย ซื้อตั้งแต่ไหนอะตั้งแต่นี่อะเขียวเนี่ย 2.6 ใช่ไหม XAU 2,600ใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี่ย ดอลลาร์แล้วขึ้นมา liquidate ที่ประมาณเกือบเกือบ 4,000 มันพอแล้วอ่ะการที่มันโดนกินเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยมันนิดเดียว เพราะฉะนั้นการเล่นตามระบบเนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่ ถามว่าถ้ามันแดงทำยังไงตรงนี้ ก็ sell สิครับขายยอมขาดทุน position ตรงนี้ แล้วรอเขียวซื้อใหม่ นะครับ ก็คืนกำไรเข้าไปบ้างไม่เป็นไรหรอก ถ้ามัน sideway อย่างนี้เนี่ยนะฮะ ยังไง trend following ก็เสียเงิน แต่เรารออันสุดท้ายที่จะระเบิด
ค่ะ
แล้วจะได้คืนหมด
ค่ะ ที่เมื่อสักครู่คุณลุงบอก timing มาด้วยนะคะว่าไม่กี่วันนะคะอาจจะเห็นการขึ้น ตัว ภาพของ Technical นี่คือบอกได้ถึงระดับ วันเลยเหรอคะคุณลุงคะแล้วมันเป็นระยะเวลา ยาวนานแค่ไหนมันแม่นยำแค่ไหนคะคุณลุง
ก็กะเอาอะครับ ก็ที่บอกแล้วว่าเป็น flag and pennant นะ pennant แปลว่าธงสามเหลี่ยมอะก็ธงสามเหลี่ยมเราขีดเส้นข้างบนอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเส้นข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมไปอย่างนี้ มันก็จวนจะเจอกันอยู่แล้วอะ มันเกินสามเหลี่ยมไม่ได้นะฮะ อย่างช้าเนี่ยคิดว่าแถวเนี้ยฮะแถวนี้มันก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ
ประมาณเดือน September เดือนกันยาใช่ไหมเดือนนี้สิงหาใช่ไหมกันยาก็จวนแล้วเนี่ยนี่มันกลางสิงหาเข้าไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ 9 สิงหา
ก็อาจจะอีกสัก
ส่วนนะคะอีก 2สัปดาห์
สองอาทิตย์3อาทิตย์ประมาณเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
มันน่าจะฟอร์มเป็นสามเหลี่ยม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ